ห้า วิธีแก้อาการหมดไฟ มนุษย์ทุกคนส่วนมากระหว่างที่เราเดินระหว่างทางในการสร้างชีวิตของเรา มีอยู่แล้วค่ะที่เราอาจจะหมดไฟไป คุณลองทำตาม ห้า เทคนิคนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าอาการที่คุณหมดไฟมันจะดีขึ้น มันจะเพิ่มพลังชาร์จแบตให้กับตัวคุณอัตโนมัติ ข้อหนึ่งเลย คุณต้องยอมรับตัวเองก่อน ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงที่หมดไฟ เพราะการยอมรับค่ะ เป็นการหยุดเพื่อทบทวน และเปิดให้คุณได้หยุดคิดกับตัวเองจริงๆ แล้วก็หาสาเหตุค่ะว่าสิ่งที่ทำให้คุณหมดไฟเนี่ยแท้จริงแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไร คุณจะหามันเจอค่ะ ข้อสองเลย ให้เวลาหยุดพักกับตัวเองจริงๆ หยุดคิดเรื่องงาน พักความคิด หันไปทำเรื่องอื่นที่คุณรู้สึกสบายใจที่คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ หรือคุณอาจจะไปเที่ยว อาจจะอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ แต่หยุดคิดเรื่องงานก่อน ข้อสามเลย เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ข้อสี่เลย ไปมองคนที่ลำบากกว่าเราค่ะ ว่าเฮ้ยตอนนี้สิ่งที่เรามีเนี่ยแม้กระทั่งคนอื่นยังไม่มี ยังมีคนอีกมากมายที่เขาลำบากและแย่มากกว่าคุณ คุณจะมีพลังขึ้นอัตโนมัติ ข้อห้าเลย ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกดีได้จริงๆ นอกจากตัวคุณเองค่ะ